สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ สุขกายสบายใจกับลัคนาสุริยง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสุขกายสบายใจกับลัคนาสุริยงนะคะ วันเสาร์ทุ่มครึ่ง FM 90.5 MHz ค่ะ ช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังคะคนไทยนิยมออกกำลังกาย นิยมเล่นกีฬากันมากขึ้น หลังจากที่มีเทรนด์เรื่องของสุขภาพเข้ามา บางคนก็เข้ายิม บางคนก็ออกกำลังกายกลางแจ้ง บางคนก็โอ้โหต้องเข้าฟิตเนสเลย แล้วก็ให้เทรนเนอร์มาสอนให้นะคะ สอนวิธีออกกำลังกาย สอนวิธีรับประทานอาหารลดน้ำหนักจะทำอะไรยังไง ถ้ามีเทรนเนอร์เนี่ยดิฉันไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าเป็นคุณที่ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ไม่ค่อยได้เล่นกีฬาแล้วมาเล่นกีฬาแบบหนักๆหรือบรรดานักกีฬาที่เล่นกีฬาหนักอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีมันมีโอกาสที่จะเกิดอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย จากการเล่นกีฬา มีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วก็เราก็จะเห็นได้รับทราบข่าวคราวกันอยู่เรื่อยๆว่านักกีฬาคนนั้นบาดเจ็บ นักกีฬาคนนี้มีถึงขั้นหัก นักกีฬาคนนี้ อาจจะหมดอนาคต จากการเป็นนักกีฬาอาชีพเพราะว่าบาดเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เชิญผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยกัน ถึงการระมัดระวังอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภาริศวงศ์แพทย์ ผู้อำนวยการ และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูจาก DBC Spine Clinic and Gym อาจารย์หมอภาริศสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลัคนา
ค่ะ เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บต่างๆ คนเราทั่วๆไปเรามักจะนึกถึงอุบัติเหตุนะอาจารย์หมอนะ แต่ว่ามันยังจะมีอาการบาดเจ็บที่เกิดจากการเล่นกีฬาด้วยณปัจจุบันคนไทยเราหันมาเล่นกีฬาหันมาออกกำลังกายมากขึ้น
ครับ ครับ
แต่ว่าบางทีการใช้ร่างกายที่มากเกินไป หรือว่าไม่มีภูมิมากพอเนี่ย อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา โดยเฉพาะการเล่นกีฬาที่หนักๆขึ้นมาก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์หมอ
ได้ครับ
ค่ะ กีฬาประเภทไหนบ้างคะอาจารย์ที่เสี่ยงจะให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ง่ายอะไรทำนองนี้ค่ะอาจารย์
โอ้จริงๆแล้วมีความเสี่ยงทุกประเภทกีฬาที่จะมีการบาดเจ็บครับ
อ๋อเหรอ อืม
คือหลักคิดต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่าการใช้งานร่างกายเนี่ยที่เราคิดว่าเป็นการออกกำลังกายกันเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็คือการเอาความเครียดใส่ไปในระบบข้อต่อกระดูกและกล้ามเนื้อต้องทำงานเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวถูกไหมครับแล้วที่มากกว่านั้นก็คือว่าเมื่อเรามีการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะมีการกระแทกกระทั้นเช่นเรากระโดดขึ้นก็ต้องมีการกระแทกตอนขาลง
อืม ค่ะค่ะ อ่า
รับน้ำหนักหรือเราย่อตัวลงไปเอาลูกแบดอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
แรงน้ำหนักตัวที่โถมลงไปบนขาที่จะต้องรับน้ำหนัก ไปอย่างเร็วแล้วต้องเบรก แรงเบรกก็ต้องมีแรงกระทำ
อืม
ทีนี้ ความเครียดเชิงกลอันนี้ซึ่ง ของเราเนี่ย ถ้าหากว่า มีแต่พอประมาณหนึ่ง ซึ่งร่างกายสภาพอายุและความฟิตรับได้
อืม
ร่างกายก็จะไม่มีการบาดเจ็บ
ค่ะ
จะมีความสึกหรอแต่ประมาณหนึ่งเสร็จแล้วพอได้พักผ่อนเช่นแล้วแต่อายุนะครับ
อืม
พักผ่อนสักวัน2วันหรือ3วัน
ค่ะ
ร่างกายก็จะกลับ แข็งแรงดีขึ้นความสึกหรอที่มีเล็กน้อยนั้นก็ถูกซ่อมแซมแล้วแถมดีกว่าเดิมนิดหน่อย
อืม อ๋อ
แล้วถ้าเราทำแบบนี้เรื่อยๆร่างกายมันก็จะแข็งแรงดีขึ้น
ค่ะๆ
สามารถรับภาระรับความท้าทายเชิงความเครียดความกลทางร่างกายนี้ได้มากขึ้นเรื่อยๆแต่ทีนี้ถ้ามันเกินกว่าที่รับได้
อ๋ออาจารย์หมอพูดค่ะ ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นการบาดเจ็บทีนี้การบาดเจ็บเนี่ยก็มี2ลักษณะ
อืม
ก็คือว่าการบาดเจ็บมากทีเดียวรุนแรง
ค่ะ
เช่น ยกน้ำหนักทีเดียวข้อบิดหักไปเลย
อือฮึ
ข้อหลุดอะไรอย่างนี้หรือว่า กระโดดทีเดียวเอ็นเข่าฉีกขาดไปเลยหรือแบบสะสมนะฮะคือว่า หนึ่งกระโดด1ครั้งไม่เป็นไร2ครั้ง3ครั้ง50ครั้งมีปัญหาละ
ค่ะ
เริ่มมีการฉีกขาดเล็กๆน้อยๆหรือมีการอักเสบ นะสองลักษณะนี้ก็จะต่างกันก็คือว่าเป็นแบบกระทันหันรุนแรง กับเป็นแบบสะสม
ค่ะ
ทีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยชิ้นส่วนร่างกายที่เราเคลื่อนไหวไม่ว่าเป็น คอ กระดูกสันหลังเอว ข้อไหล่ข้อศอกข้อมือข้อสะโพกข้อเข่าข้อเท้า ทั้งหมดเนี่ยที่มันเป็นชิ้นส่วนระบบเคลื่อนไหวหรืออย่างฝรั่งเขาเรียกว่า musculoskeletal system เนี่ย มันก็บาดเจ็บได้หมดจากการเล่นกีฬาเพราะการเล่นกีฬาเนี่ย มันก็มีการใช้ชิ้นส่วนร่างกายรับความเครียดทั้งนั้น
อืม
กีฬาที่มีการเคลื่อนไหวน้อยสมมติว่าเป็นกีฬา สมมตินั่งเล่นไพ่บริด นั่งเล่นหมากรุก เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าการนั่งนานๆ ก็มีความเครียดชนิดต่อเนื่องกับหมอนรองกระดูกสันหลัง
อืม
แล้วหมอนรองกระดูกสันหลังถ้าสภาพไม่ค่อยดีก็อาจจะกำเริบได้ปวดได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืม
นี้ถ้าพูดถึง เป็นส่วนๆ ก็ การบาดเจ็บที่พบบ่อยก็หัวเข่า ข้อเท้า
ค่ะ
ข้อไหล่ แต่ที่อื่นก็พบไม่น้อยเหมือนกัน
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของข้อเสียส่วนใหญ่นะอาจารย์หมอเนาะ
ครับ เพราะข้อมันเป็นส่วนเคลื่อนไหวครับบางทีการบาดเจ็บเนี่ยไม่ได้เกิดตรงที่ตรง ตัวหน้าข้อที่เป็นกระดูกชนกันจริงๆแต่เป็นเอ็นที่มันประกับรัดข้ออยู่หรือกล้ามเนื้อหรือถุงน้ำ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ที่มันต่อลื่นอยู่ใกล้ข้ออะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลยครับ
อ๋อ ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่มาจากการเคลื่อนไหวและการกระแทกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
อืม
ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจต่อเนื่องกับเรื่องนี้ก็คือว่าอาการบาดเจ็บเหล่านี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันสัมพันธ์กับความพร้อม
ค่ะ
ถ้าความพร้อมสูงเนี่ยเล่นกีฬาหนักๆก็ไม่เจ็บ
อืม
แต่ถ้าความพร้อมต่ำ เล่นแล้วก็อาจจะเสี่ยงเจ็บได้
ค่ะ
ด้วยเหตุนี้จึงมีโปรแกรมการออกกำลังกายนะฮะเพื่อป้องกันการบาดเจ็บยกตัวอย่างเช่น ในยุโรปเนี่ย ทราบกันมานานแล้วว่านักกีฬาฟุตบอลหญิงเนี่ย จะมีเอ็นไขว้เข่าที่เขาเรียกว่า ACL เนี่ยขาดได้ง่ายกว่าผู้ชาย
ทำไมอะคะ
เพราะว่านักกีฬาหญิงเนี่ยข้อที่หนึ่งคือข้อเข่าเนี่ยผู้หญิงเข่ามันจะชนกันเข้าในมากกว่าผู้ชายคือมุมข้อเข่าจะไม่ตรงเท่าผู้ชาย
อืม
อันที่สองก็คือว่าผู้หญิงเนี่ยกำลังกล้ามเนื้อน้อย
อืม ค่ะ
เวลาที่เกิดการ ค้ำยันตัวบางทีแค่หมุนตัวเนี่ยครับ แต่กล้ามเนื้อมันไม่ช่วยประคองข้อให้อยู่ในตำแหน่งที่กระจายแรงได้ดี
ค่ะ
ข้อก็จะบิด เอ็นก็จะขาด ถ้าลองจินตนาการดูเวลากินสะโพกน่องไก่เงี้ยครับ
อืมอืม
นะครับ ถ้าเกิดว่าเราบิดข้อเนี่ยเอ็นมันก็ขาด
ค่ะค่ะ
ข้อก็จะหลุดจากกัน
ค่ะ
ฉะนั้นปกติแล้วกล้ามเนื้อมันจะเป็นตัวบังคับ สมองมันจะบังคับกล้ามเนื้อให้ทำงาน เพื่อควบคุมให้การลงน้ำหนักมันอยู่ในสภาพที่ไม่เกิดแรงบิดที่ผิดปกติกับข้อ
ค่ะ
อันนี้เขาก็สามารถเทรนนักกีฬาหญิงได้ว่า ต้องฝึกกำลังกล้ามเนื้อขานะให้แข็งแรงต้องฝึกสมองไขสันหลังให้มัน
อืม
บังคับให้มันรู้จังหวะนะเวลากระโดดมันต้องออกแรงกล้ามเนื้อส่วนไหนมากเพื่อที่จะ บังคับเข่าเอาไว้ไม่ให้เกิดการทรุดไปในมุมที่จะทำให้ข้อมันพลิกแล้วก็ฉีกขาด ก็พบว่ามันลดการบาดเจ็บได้ ต่อมาเนี่ยแม้แต่นักกีฬาชายนี่ก็ต้องทำ ถ้าเราดูฟุตบอลเวลาดูช่วงนักกีฬารอลงสนามใช่ไหมบางทีเราจะเห็นเขาวอร์มกันท่าแปลกๆเช่นท่ากระโดดขากลางๆจะเห็นไหมครับกระโด
อืม ค่ะ
ดทำไมต้องกลางขาแล้วกระโดดไปข้างหน้ากระโดดไปข้างหลังกระโดดไปข้างๆนะยิ่งทีมไหนระเบียบเคร่งครัดเนี่ยจะเห็นฝึกท่านี้กันเราก็เรียกว่าท่าฟีฟ่า11คือมี11ท่าของฟีฟ่าคิดมาให้
อ๋อดิฉันก็ลองมองว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นในกีฬาฟุตบอล
ครับเพราะว่ากีฬาฟุตบอลนี่เอ็นเข่าฉีกขาดเยอะครับ
ค่ะค่ะ
ครับแล้วซึ่งบางทีคนไม่รู้เนี่ยจะนึกว่าเอ็นเข่านี่มันฉีกขาดเพราะโดนเตะซะมากแต่จริงๆไม่ใช่ เอ็นเข่าฉีกขาดเป็นเพราะลงน้ำหนักลงไปแล้วมันมีการบิด
อ๋อ ค่ะ
นั้นก็ เอาไม่อยู่บางที ลงไปวิ่งเนี่ย10 นาที20 นาทีแรกเอาอยู่
อืม
แต่พอมันเหนื่อยแล้วมันล้า
ค่ะ
มันเอาไม่อยู่แล้ว
อื
พอจะบิดหมุนตัวเลี้ยวก็เกิดยันผิดท่าขาก็ก๊อกเอ็นยืดขาดไปได้นี่เป็น
ม อืม อืม
อืมไม่ได้เกิดจากไฟตรงข้ามที่มาเสียบเอาแต่เกิดจากลักษณะของการเคลื่อนไหวของเรา
ครับ ใช่ครับใช่
อืม
ทีนี้ เวลาที่มีการบาดเจ็บถ้ามันมีการบาดเจ็บรุนแรงเอ็นมันฉีกมันขาดเนี่ยมันก็อาจจะต้องไปผ่าตัดซ่อมแซมนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าบางทีมันไม่ถึงกับต้องไปผ่าตัดซ่อมแซมเนี่ยยกตัวอย่างเช่นข้อเท้าพลิก
ค่ะ
ข้อเท้าพลิกนี่เป็นสิ่งที่เจอบ่อยบางที ส่วนมากก็จะพลิกแบบตะแคงฝ่าเท้าเข้าข้างใน นะครับ
อือฮึ
ทำให้ ตาตุ่มนอกเนี่ยเอ็นที่มันยึดด้านตาตุ่มนอกเนี่ยมันยืดหรือมันฉีกขาดบางส่วนมันคลากยืดออก
ค่ะ
ผลก็คือว่ามันอักเสบเจ็บ แล้วก็พอมันหายอักเสบแล้วเหมือนกับว่าจะดี แต่ ในอนาคตไปข้อเข่าไอ้ข้อที่มันเคยพลิกซ้นข้อเท้าเนี่ยมันจะพลิกซ้ำเรื่อยๆ
อืม
ได้ง่ายสังเกตว่าถ้าข้อเท้าเคยพลิกแล้วเนี่ยต่อไปมันจะพลิกอีก
เหมือนกับมันไม่เข้าที่อะไรเงี้ยเหรอหรือมันหลวม
ได้มากกว่าข้าง ที่ไม่เคยพลิก
ค่ะ
เหตุผลก็คืออะไรหนึ่งก็คือว่า มันก็ยืดมันก็หลวม
อ๋อ
กว่าธรรมดาแต่เหตุผลที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า
อ๋อฮะ
ความเจ็บปวดเนี่ย มักจะมีผลไปทำให้ระบบปฏิกิริยาของระบบประสาทและกล้ามเนื้อที่จะช่วยประคับประคองข้อต่างๆให้อยู่มั่นคงเนี่ย
ค่ะ
มันทำงานเฉื่อยช้าลงไปไม่สมบูรณ์
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ข้อเท้าพลิกแล้วพลิกซ้ำซากเนี่ย
อืม
ก็สามารถ train ได้ นะครับการ
ค่ะ
train เนี่ยไม่ใช่ train เอากำลังไปดาดธรรมดาต้อง
อือหือ
train ระบบประสาทให้มันไว
อืม
ที่จะรู้ว่าข้อเท้าพลิกแล้วนะเริ่มพลิกแล้วนะ
ค่ะ
ให้มันขืนตัวให้ทันให้อยู่
อือหือ
นะฝึกจากง่ายไปหายากให้มันค่อยๆสร้างก็จะสามารถทำให้ข้อเท้าที่เอ็นมันหลวมๆนะมันไม่พลิกบ่อยๆได้
ค่ะอ่า
หลักเนี้ย apply หมดเลยนะฮะก็คือว่า ถ้าไม่บาดเจ็บ ต้องพยายามสร้าง condition เอาไว้ เพื่อที่มันจะได้ไม่เจ็บก่อนเป็นเบื้องต้น คนมักจะพูดถึงการ warm up ที่ทำให้บาดเจ็บแต่อีกอันก็คือว่าการ train พื้นฐานกล้ามเนื้อที่ไม่สมดุล หรือว่าไม่ได้ train เพื่อสร้าง ความมั่นคงของข้อต่อที่ใช้เป็นข้อหลักในการเล่นกีฬานั้นๆ ก็จะมีส่วนทำให้เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ อันที่สองถ้าบาดเจ็บแล้วการออกกำลังกายฟื้นฟู อย่างเหมาะสมก็จะช่วยลดไม่ให้มันเจ็บซ้ำซากครับ
ค่ะ อืมอันนี้ส่วนใหญ่ก็คือเป็นแบบหนักๆก่อนใช่ไหมอาจารย์หมอที่อาจารย์หมอพูดเมื่อกี้คือแบบรุนแรงก็คือมันมักจะเกิดกับนักกีฬาที่เขาเล่นกีฬาที่มันหนักๆเป็นนักแข่งระดับโลกอะไรเงี้ยนะคะอาจารย์ใช่ไหมดิฉันก็จะมองไปถึง
ครับ ไม่ล่ะครับ ที่เป็นมากเนี่ยนักกีฬาระดับโลกเนี่ยเขาเป็นเพราะเขาเล่นหนักมากแต่ในขณะเดียวกัน
อ่า
condition เขาก็สูงมาก
อืม มีวิธีการดู
นักกีฬา สมัครเล่นนี่สิครับตัวร้าย
อ๋อเหรอ
เพราะว่า
อ๋อ
ว่างก็ถึงจะได้ไปเล่น
อือหืออือหือ
พอว่างก็เล่นเลยแต่ไม่เคยได้
มันไม่ได้เตรียมพร้อม
ลงทุนเวลาในการเตรียมความพร้อม
ค่ะ
แล้วสมมุติว่าอายุ 20ก็ยังไม่มีปัญหา25ก็ยังไม่มีปัญหาเพราะร่างกายเนี่ยมันดีโดยไม่ต้อง
ค่ะ อ่าฮะ
train คือมันพีคตามธรรมชาติ
ยัง firm อยู่ ค่ะ
แต่ว่าสมมุติว่าเราเป็นคนทำวัยทำงานทำไปแล้วเป็นชาวออฟฟิศทั้งหลายงานก็ไม่ได้ train
อือหือ อืมอืมอืม ค่ะ
กีฬาก็ไม่ได้เล่นสม่ำเสมอแล้ว
อือหือ
คือได้แต่เล่นแต่ไม่ได้ train
ค่ะ
พออายุสัก30ทีนี้ก็ condition เริ่มลดละแต่ว่าใจอยากเล่นเท่าเดิมทักษะยังมีอยู่
ค่ะ ค่ะ อ่า
สามารถไปได้เร็วแต่เอาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหืออือหือดิฉันก็จะมองไป
ก็พวกนี้บาดเจ็บเยอะครับ
ค่ะส่วนใหญ่ที่เห็นบาดเจ็บกันเยอะแล้วก็จะเป็นประเภทที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ค่อยเตรียมตัวเพื่อรองรับการออกกำลังกายแบบที่จะเจอแรงกระแทกแรงกดแรงดันหรือว่าออกกำลังกายหนักๆเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเจอบ่อยๆอย่างเช่น
ครับ ครับ
สาวออฟฟิศวันนี้วันหยุดเกิดอยากจะมีอารมณ์อยากจะไปออกกำลังกายไปตีแบดไปตีเทนนิสแล้วแบบหวดเอาแบบจริงจังเนี่ยนะอาจารย์หมอ
ครับ ครับ
หรือว่า คุณผู้ชายก็จะไปเตะบอล หรืออีกประเภทหนึ่งคือตีกอล์ฟเนี่ยใครจะรู้เราไอ้วิธีการที่เราเบี่ยงและเอี้ยวตัวเนี่ยมันจะทำให้นำมาซึ่งอาการบาดเจ็บแบบรุนแรงได้ใช่ไหมคะ
ครับ การตีกอล์ฟเนี่ย มันมีความเครียดสูงในการตีครับ
อืม
มีการศึกษานะครับว่าเขาลองให้วัดดูว่าการหมุนตัวของคนเราเนี่ยหมุนได้เท่าไหร่ โดยเฉพาะคนที่ทั้งเจ็บหลังและไม่เจ็บหลังคนเจ็บหลังก็จะหมุนได้น้อยกว่าคนปกติใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่าฮะ อืม ค่ะค่ะ
แต่พอให้คนที่เป็นนักกอล์ฟที่เจ็บหลังบ้างไม่เจ็บหลังบ้างเนี่ยไปตีลูกกอล์ฟจริงๆแล้วก็ใช้ วัดว่าระหว่างตีจริงเนี่ยมีการหมุนเอวหมุนหลังเท่าไหร่เพราะว่าการบิดตัวของกระดูกสันหลัง
อืม
ในเวลาตีลูกจะมากกว่าเวลาพยายามหมุนเองตามธรรมชาติ
ค่ะ
เสมอ
อืม
แต่ว่าทุกคนตีเกินร้อยทั้งนั้นเวลาอยู่หน้าตรงลูกแล้วเนี่ย
<laughs> ค่ะค่ะ
ทีนี้พอมัน อย่างนี้มันก็มีโอกาสบาดเจ็บครับ
อืมอืม
แล้วมันก็บาดเจ็บทีนี้ถ้าบาดเจ็บเนี่ยมันจะเป็นสู่หลักอีกอย่างนะครับว่าเวลาบาดเจ็บแล้วเนี่ยถ้ามีการบาดเจ็บ ซ้ำซากใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็จะยิ่งเกิดการเรื้อรังขึ้นหายยาก
อืมอืม
ข้อพิจารณาอีกอย่างก็คือว่า นักกอล์ฟเนี่ยบางทีบอกไปซ้อมก็คือไปไดฟ์
อืม
ถาดหนึ่งก็จะมีหลายสิบลูก
ค่ะ
บางทีตี3ถาดแถมอีกถาดหนึ่ง
โอ้
ก็หมายว่ารอบหนึ่งที่ไปยืนตีกันบางที45นาทีชั่วโมงนี่ตีเข้าไปเป็นร้อยลูกนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
เป็นร้อย repetition ทำซ้ำเป็นร้อย
อ่า
ออกไปออกรอบยังตีไม่ถึงเลยครับ
อื
แล้วก็ไม่ได้ตีถี่ขนาดนี้ด้วย
ม อืมอืมอืมโอ้โห
เพราะว่ามันต้อง
ค่ะ
รอจังหวะกัน
แค่ซ้อมเนี่ยจะหนักกว่าไปตีจริง
ใช่ไหมครับ การไปไดฟ์ที่สนามเนี่ย มีความเครียดต่อระบบร่างกายสูงกว่าการไปตีจริงนะครับ
เออ ค่ะ ร่างกายเครียดไป
แล้วก็บางทีมันจะเป็นส่วนที่สะส
ค่ะ
มทำให้เจ็บนักกอล์ฟไม่ได้เจ็บแต่หลังบางทีเจ็บข้อศอกก็มีเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ข้อศอกเพราะอะไรคะอาจารย์
เขาเรียกว่า ครับ
ข้อศอกเป็นเพราะอะไรฮะ
ข้อศอกเป็นเพราะว่า เอ็นที่กล้ามเนื้อข้อศอก เอ็นที่เป็นควบคุมกล้ามเนื้อข้อมือนะครับบังคับข้อมือแล้วก็นิ้วมือที่เป็นตัวกำไม้เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
มันเกาะที่เกาะต้นมันมาจากแถวข้อศอก ทั้งข้อปุ่มข้อศอกเนาะในกับปุ่มข้อศอกนอก
อือหือ
ทีนี้เวลากำไม้กอล์ฟเพื่อตีเนี่ยเรากำบางทีกำแรง
เกร็ง
ใช้แรงมากแล้วก็ตี
ค่ะ
ซ้ำหลายๆทีกล้ามเนื้อมันทำงานมากก็ไปดึงที่เอ็นเอ็นโดนดึงซ้ำๆๆๆมันก็เริ่มปริฉีกขาดมันก็อักเสบ
อื ม ค่ะ
ทีนี้ พอเรา อักเสบยังไม่ทันหายก็ไปตีอีกมันก็เลยซ้ำๆกลายเป็นเรื้อรังนี่เจอบ่อยครับ
ค่ะค่ะ อันนี้ถ้า
ครับ
เชิญค่ะอาจารย์หมอมีอะไรเสริม
แล้วอย่างเวลาตีเนี่ยครับคือไม่นับว่าเราตีซ้ำหลายทีบางทีไดฟ์ลูกเสร็จแล้วมันไปขุดดินบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อือหือ
พอแรงกระแทกเนี่ยไม้นึกว่าจะไม้จะไปสวิงไปเสมอมันไปเจอ กระแทกพื้นไม้มันหยุด
ค่ะ
ข้อมือก็จะเกิดแรงเกร็งตามธรรมชาตินะครับเพื่อจะจับไม้ไม่ให้หลุดมือ ก็เกิดแรงกระชากกันใช่ไหมครับเหมือนกับเรา เหมือนกับ เราฟันไปผูกประตูในการ์ตูนไว้ครับพอ
อือหือ
หรือผูกท้ายรถพอรถวิ่งออกมันก็กระชาก
กระชาก อ่า
อย่างเงี้ยครับแรงกระชากนี้ก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บเสียหายที่มากขึ้นไปอีก นะครับ
อืมค่ะที่เราคุยกันมา ตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะจะสังเกตได้นะคะคุณผู้ฟังว่าเป็นลักษณะการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายการเล่นกีฬาเนี่ยมันเป็นบาดเจ็บแบบหนักนะคะก็คือ เป็นลักษณะของ เอ็นลักษณะของอาการข้อที่มันเจ็บหนักๆเนี่ยนะคะอาจารย์หมอซึ่งเจ็บขนาดนี้คงจะอยู่ไม่ได้ต้องไปหาหมอเนี่ยนะคะแล้วมันมีการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาที่ ไม่ถึงขั้นหนักขนาดนั้นไหมคะอาจารย์หมออย่างเช่น
อ๋อครับ
ฟกช้ำดำเขียวเป็นแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาได้ไหมคะ
การฟกช้ำนี่เป็นการบาดเจ็บแหละครับแต่เรามักจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าคุยเป็นพิเศษเพราะว่ามันก็เป็นฟกช้ำมัน
อืม ที่มันเกิดขึ้นได้
ครับมันก็หายแทบจะหายเองครับไม่ต้องทำอะไรแต่ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงว่าบาดเจ็บ
อืม ค่ะ
ที่พูดถึงเนี่ย สมมติข้อเข่าเนี่ยมันอาจจะสมมติว่าเราบิดข้อรุนแรงไปเนี่ยมันอาจจะมีเอ็นฉีกขาดทันทีได้
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าข้อมันไม่ค่อยแน่นสมมุติเราไปวิ่งสัก3 กิโลอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คือว่าสมมติไปวิ่งสักชั่วโมงหนึ่งจังหวะการวิ่งของคนเนี่ยประมาณ109ต่อวินาที109ต่อนาที
ค่ะ
นะครับ ถ้าคูณเข้าไปชั่วโมงก็เป็นพันเหมือนกันเนาะ
อื
อย่างเงี้ย
มอืมอืมอืม
ทีนี้สมมุติว่าเรานึกสภาพว่าข้อมันไม่แน่น 100% เพราะกล้ามเนื้อมันเอาไม่อยู่
ค่ะ
วิ่งวิ่งไปมันก็เสียดสีออดแอดออดแอดออดแอดอย่างนี้
อ่า อ่า
ในที่สุดมันจะเกิดอาการอักเสบขึ้น
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่การบาดเจ็บรุนแรงใช่ไหมครับยังไม่มีอะไรฉีกขาดแต่มันอักเสบถ้าการอักเสบนี้เกิดนานๆ
อืม
เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกในที่สุดการอักเสบที่แบบว่าเหมือนเราเอาไม้ไผ่สีกันมันค่อยๆร้อนนะครับ
ค่ะ
มันก็คืออักเสบน้อยกลายเป็นอักเสบมากติดเป็นไฟได้เหมือนกัน
อื มอืม
บางทีก็เจ็บแบบเดินเขยเกเลยก็ได้
ค่ะค่ะ
จากลักษณะอย่างนี้ครับ
ค่ะ อาจารย์หมอถ้าเกิดอาการปวดเมื่อยจากการเล่นกีฬาเนี่ยนะคะอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำสัปดาห์ละครั้ง2สัปดาห์ครั้งเนี่ยควรจะเล่นซ้ำอีก มีคนแนะนำว่าควรจะเล่นซ้ำอีกให้ร่างกายมันชินหรือจะหยุดเล่นไปก่อน หรือควรดูแลยังไง
ก่อนจะพูดว่าทำอะไรควรทำความเข้าใจสักนิดนึงว่าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายเนี่ยกลไกมันเกิดได้ยังไงนะครับ
อืม ค่ะ
กลไกของมันเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าเส้นใยกล้ามเนื้อมันฉีกขาดครับเพียงแต่ว่ามันขาดน้อยๆ
อือหือ
เราไปยกน้ำหนักหรือไปทำกีฬาหนักๆที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยแล้วมันมีอาการระบมขึ้นมาภายใน24ชั่วโมง
อืม
ถึง48ชั่วโมงหลังออกเนี่ยเขาเรียกว่า มันเป็นเกิดจากกล้ามเนื้อมันฉีกขาดบางส่วน ความเมื่อยเนี่ยตามธรรมชาติมันจะหายไปก่อนแล้วการซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่สมบูรณ์จะตามหลังนั้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปเล่นกีฬาซ้ำนะครับ ในโดยเฉพาะที่หนักๆเนี่ย ก็ไม่เป็นสิ่งที่ดีเลยเพราะว่ามันทำให้เกิดการบาดเจ็บเพิ่มขึ้นเราแค่บาดเจ็บแค่นี้ก็พอแล้วเราเป็นพอสัญญาณพอกระตุ้นร่างกายให้มันได้ปรับตัวใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้การเคลื่อนไหวที่เป็นการเคลื่อนไหวเบาๆเช่นมันเมื่อยกล้ามเนื้อจากการยกน้ำหนักมาละ วันรุ่งขึ้นจะไปเคลื่อนไหวเช่นขยับกล้ามเนื้อชุดเดิมแต่แทนที่จะยกน้ำหนักเดิมเต็มที่เหมือนที่เคยยก อาจจะยกสัก1 ใน 10อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้มันเกิดการเคลื่อนไหวมันอาจจะช่วยบรรเทาปวดได้แต่ที่จริงแล้วการบรรเทาปวดวิธีอื่นที่ได้ผลกว่าก็มีตั้งเยอะนะครับ
อืม
สิ่งที่ดีคือการประคบร้อนหรือการประคบร้อนสลับเย็นดีที่สุดประคบร้อนสลับเย็นนี่เป็นตัวช่วยที่ดีครับที่ทำให้คลายปวดกล้ามเนื้อ แล้วก็ การใช้สมุนไพรนะครับล่าสุดก็มีการวิจัยเหมือนกันว่าการใช้พวกไพลนะครับ หรือยาระงับอักเสบทานี่ก็ช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกาย ได้เหมือนกัน
ค่ะค่ะท่านั้นฟังที่จากอาจารย์หมอเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะ เรื่องของวัยเรื่องของสภาพร่างกาย ก็เป็นปัจจัยที่เราสมควรนำมาเลือกว่าเราจะเล่นกีฬาอะไรใช่ไหมคะอาจารย์วัยรุ่นวัยทำงานผู้สูงอายุเล่นกีฬาบางทีคนละแนวทางคนละอย่างกันเลยเนื่องจากว่าร่างกายของแต่ละคนเนี่ยมันจะรับได้แค่ไหนมันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
นอกจากอายุแล้ว ก็ขึ้นกับพื้นฐานด้วยครับ
อืม
สมมติว่าคนที่เป็นนักวิ่งเขาวิ่งมาตลอดเลยเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไม่มีปัญหากับการวิ่งหรอกครับ
อือหือ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเว้นวรรควัน กว่าที่เคยวิ่งทุกวันไม่เว้นวรรคเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่เน้นในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเป็นคนสมมุติว่าวัย30แต่ว่าไม่เคยออกกำลังกายอะไรมาก่อนเลย condition แย่มาก
อือหือ
อาจจะสู้คนอายุ50ที่เขา เขาออกกำลังกายต่อเนื่องมา
อ่าไม่ได้
เรื่อยๆไม่ได้เพราะฉะนั้นความเสี่ยงในการบาดเจ็บก็อาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
กลายเป็นว่าคนหนุ่มเสี่ยงกว่าก็ได้ในกิจกรรมเท่าๆกันนะครับ
อ๋อดูอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมเนี่ยมันควรพอเหมาะกับสภาพสังขารครับ
สภาพสังขาร
ซึ่งสภาพสังขารนี่มันจะมาจากไม่ใช่อายุอย่างเดียว
ค่ะค่ะ
มาจากประสบการณ์การฝึกฝนต่างๆด้วย
อ่าฮะ
หลักที่ดีก็คือว่าให้เรานึกซะว่าเหมือนกับไม้แบบ
อือฮึ
เทปูนซีเมนต์นะครับ
ค่ะ
สร้างตึกมีไม้แบบถอดไม้แบบเร็วก็ตึกถล่มนะครับ
อือฮึ
ถอดช้าดีกว่าเวลาออกกำลังกายแล้วร่างกายมันยังไม่เซ็ตตัวมันยังไม่ปรับตัวเข้าสภาพใหม่เนี่ย แล้วก็ขึ้นกระไดขั้นที่สองสองแล้วก็ไปสามเร็วเกินเนี่ยเดี๋ยวมันจะกรอบเอา เพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าอะไร progress ช้าๆดีกว่านะครับ ใจเย็นมันจะไปเร็วกว่าใจร้อนอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ เป็นข้อแนะนำไว้นะคะ
ครับ
ไม่ได้ดูแค่อายุอย่างเดียว
ครับ
ต้องดูอย่างอื่นเป็นส่วนประกอบหลักกันไป และใครที่เคยออกกำลังกายหนักๆแล้ว อายุมากขึ้นคุณก็อาจจะทำได้หนักไม่ได้เท่าเดิมด้วย
ครับ
ต้องทำใจไว้
ครับ
ค่ะ
มีพูดถึงการออกกำลังกายเนี่ยครับมันจะมีสิ่งหนึ่งเราเรียกว่าการออกกำลังกายเพื่อการบำบัดรักษานะครับ
อืม
หมายความว่า เรามองการออกกำลังกายเหมือนกับเป็นยานะครับ
ค่ะ
คือว่าเราจะต้องเลือกท่าจำเพาะทำเป็นจำนวนครั้งจำเพาะให้มันได้เกณฑ์ของมันน้ำหนักแรงต้านหรือว่าลักษณะ รายละเอียดของเอ็กซ์ไซส์นั้นๆจะต้องมีความจำเพาะอย่างเงี้ยเรามองว่าการออกกำลังกายเป็นยาเมื่อไหร่เราจะใช้สิ่งนี้ที่เราเรียกว่า
อืม
therapeutic exercise เราจะใช้เมื่อร่างกายมันมีความเสียสมดุลนะครับที่เราต้องแก้ไข
ค่ะ
คือปกติเวลาเราปวดเราก็นึกถึงรักษากินยาทายาฉีดยานะครับหรือบางคนก็อาจจะรู้อีกหน่อยว่าทำกายภาพหรือใช้อุปกรณ์ดามเสริมรัดประคองได้
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่คนมักจะลืมไปก็คือว่าถ้าร่างกายมันไม่สมดุลคือส่วนมีกล้ามเนื้อบางส่วนมันไม่แข็งแรงหรือมันทำงานไม่ประสานงานกันมันเชื่องช้ามันประคับประคองเอาไม่อยู่ พวกนี้ต้องเอาคืนมาได้ด้วยเอ็กซ์ไซส์อย่างเดียวเลย
ค่ะ อืม
กินยาทายาฉีดยาทำกายภาพที่เรียกว่านอนเฉยๆรอให้คนมาอบมาประคบหรือว่าการผ่าตัดก็ตามเนี่ย ไม่ได้ผลตรงนี้เลย
อืมอืม
ในส่วนนี้ต้องเอ็กซ์ไซส์อย่างเดียว
ค่ะอืม
ดังนั้นก็อยากจะ ให้เป็น ก็เลย take home นะครับว่า ในการรักษาอาการปวดเนี่ยครับระบบข้อกระดูกกล้ามเนื้อเนี่ย ถ้ามันมีอาการนานเรื้อรังเนี่ยมันเป็นไปได้มากครับว่าอาจจะต้องจำเป็นจะมีการออกกำลังกายที่ถูกควบคุมนะครับ
ค่ะ
อย่างจำเพาะเพื่อให้มันได้ผลการรักษาที่ดีครับ
ค่ะโอ้มีประโยชน์มากเลยนะคะที่คุยกับอาจารย์หมอวันนี้นะคะหลายๆอย่างก็ลองนำไปเลือกดูปฏิบัติใช้กันนะคะขอบพระคุณอาจารย์หมอภาริสนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภาริสวงศ์แพทย์ผู้อำนวยการและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูจาก DBC Spine Clinic and Gym Life Center หมดเวลาของรายการสุขกายสบายใจวันนี้แล้วนะคะ ลาคุณผู้ฟังแล้วกลับมาเจอกันวันเสาร์หน้าทุ่มครึ่ง FM 90.5 MHz กับลัคนาสุริยง สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย คุณกำลังฟังมิติข่าว 90.5 สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร